ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ชื่อตอนว่ายังคงจบในหนึ่งกระบวนท่า จงยอมแพ้ซะ ถังเฟิงกล่าวยังไม่แยแส หลิงฮั่นยิ้ม ข้าไม่ได้มีนิสัยชอบทำเรื่องแบบนั้นซะด้วยสิ ต่อต้านข้าไป ก็มีแต่จะทำให้เจ้าอับอายเสียเปล่าๆ ถังเฟิงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เหยียดหยาม ตัวเขานั้นเป็นถึงผู้สืบทอดของขุมอำนาจระดับสามดาว การที่ต้องมาประลองคัดเลือกในอาณาเขตที่หนึ่งนั้น ทำให้เขารู้สึกอัปยศเป็นอย่างมาก ในความคิดของเขา คู่ต่อสู้ทุกคนในการประลองคัดเลือกนี้ สมควรจะต้องคุกเข่ายอมรับความพ่ายแพ้เสียแต่โดยดีด้วยซ้ำ หลิงฮั่นส่ายหัว รีบลงมือกันดีกว่า ถังเฟิงขมวดคิ้ว หากข้าลงมือ ก็อย่าหวังว่าเจ้าจะรอดไปด้วยสภาพครบสามสิบสอง เขาผลักฝ่ามือขวาใส่หลิงฮั่น โดยไม่ใช้ทักษะนิรันดร์ใดๆ เพียงแต่ด้วยศักยภาพระดับราชาของเขา แค่การโจมตีธรรมดา ก็สามารถปลดปล่อยแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวออกมาได้ ดวงดารานับไม่ถ้วน ถูกควบแน่นออกมาจากฝ่ามือของเขา แม้แต่ผู้ชมมากมายที่นั่งอยู่นอกลานประลอง ก็ยังสัมผัสได้ถึงแรงกดดันจนหัวใจบีบรัด การโจมตีนี้น่าสะพรึงกลัวนัก สมกับเป็นราชา ความแข็งแกร่งมีมากขนาดไหนกัน ไม่จำเป็นต้องพูดถึง เมื่อถูกหนึ่งฝ่ามือที่รุนแรงราวกับดวงดาวมหึมากำลังร่วงหล่น โจมตีใส่เขา หลิงฮั่นก็ยิ้มและกล่าว ระวังเท้าด้วย ผู้ชมหลายคนสำลักออกมา แน่นอนว่าผู้ชมที่ว่าไม่ใช่ใครอื่น นอกจากพวกเฉิงเฟิงยุน พวกเขาคุ้นเคยกับประโยคนี้ดี เพียงแต่ในการประลองเมื่อวาน คู่ต่อสู้ของหลิงฮั่นเป็นเพียงแค่จอมยุทธทั่วไป ซึ่งต่างกับถังเฟิงที่เป็นราชาแห่งยุค หรือว่าหลิงฮั่นจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้อีกครั้ง ถังเฟิงก็ส่งเสียงร้องโอดครวญ เนื่องจากเมื่อครู่นี้ที่เขากำลังผลักฝ่ามือออกไป หลิงฮั่นได้สะบัดนิ้วเบี่ยงทิศทางฝ่ามือของเขาลงมายังฝ่าเท้า แล้วคิดว่าฝ่ามือของเขามีพลังทำลายขนาดไหนกันอัดแน่นอยู่ ตูม ถึงแม้ลานประลองจะมีค่ายกลอาคมป้องกันติดตั้งเอาไว้ แต่มันก็ยังสั่นสะเทือนเล็กน้อย หลังจากคลื่นพลังสลายไป เท้าซ้ายของถังเฟิงก็ถูกบดขยี้ กลายเป็นเศษเนื้อไปแล้ว ถังเฟิงจ้องมองหลิงฮั่นด้วยสีหน้าหวาดผวา และลืมความเจ็บปวดไปโดยสิ้นเชิง ก็ข้าบอกแล้วไงว่าให้ระวัง หลิงฮั่นส่ายหัว ถังเฟิงกัดฟันอย่างขมขื่น เพียงแค่กระบวนท่าเดียวเขาก็รับรู้ได้แล้วว่า ตัวเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหลิงฮั่น จริงอยู่ที่เขาเป็นราชาแห่งยุค แต่หลิงฮั่นนั้นเป็นราชาในหมู่ราชา ซึ่งความต่างกันของพลังนั้น แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ข้าขอยอมแพ้ เขากล่าวด้วยสีหน้าที่ไม่ได้สลดอะไรมากนัก เพราะอีกฝ่ายจะต้องเป็นผู้สืบทอดระดับราชานิรันดร์ที่จงใจซ่อนสถานะของตัวเองเอาไว้อย่างแน่นอน การที่จะพ่ายแพ้ไม่ใช่เรื่องแปลก บนแท่นผู้ชม ทุกคนที่มองดูการประลองอยู่ต่างก็รู้สึกผิดหวัง นี่เจ้าจำคนผิดหรือเปล่า คนแบบนั้นจะเป็นราชาแห่งยุคได้ยังไง นั่นสิ ไม่ใช่ว่าราชาคืออัจฉริยะที่ไร้เทียมทานในระดับเดียวกันหรือไง ผู้เข้าประลองที่ชื่อหลิงฮั่นคือตัวตนนิรันดร์ระดับสามนิพพานสูงสุดเท่านั้น พลังบ่มเพาะของเขาต่ำกว่าถังเฟิงหนึ่งขั้นย่อย ถ้าหากถังเฟิงเป็นราชาแห่งยุคจริง การที่จะพ่ายแพ้แค่หนึ่งในกระบวนท่า มันจะมีหน้าตลกไปหน่อยหรอ จะต้องเป็นเพียงคนที่ชื่อเหมือนกันไม่ผิดแน่ ผู้ชมหลายคนยืนกรานหัวชนฝาว่าถังเฟิงผู้นี้จะต้องไม่ใช่ถังเฟิง ที่พวกเขาเคยได้ยินชื่อเสียงมาอย่างแน่นอน แต่ก็มีผู้ชมบางคนที่ใบหน้าแสดงออกถึงความตกตะลึงอย่างปิดบังไม่มิด เนื่องจากว่าพวกเขามั่นใจว่าถังเฟิงผู้นี้คือผู้สืบทอดของสำนักเตาหลอมสีครามจริงๆ ท่านพี่ ซานเทียนอูกล่าวเสียงดังด้วยใบหน้าเคลือบแคลงใจ เขาคือคนที่จัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่รู้จักถังเฟิง เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นถังเฟิงถูกกำราบภายในหนึ่งกระบวนท่า เขาจึงอดไม่ได้ที่จะเผยสีหน้าเหยียดหยามออกมา ราชาแห่งยุคบ้าบออะไร ข้ายังแข็งแกร่งกว่าอีก น่าผิดหวังนัก ข้าหรืออุตส่าห์รอดูหลิงฮั่นทุบตีอยู่ตั้งนาน แต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นตรงกันข้ามเสียได้ ซานเทียนจิวยกฝ่ามือตบเข้าที่ใบหน้าของน้องชาย และเนื่องจากเขาใส่แรงมากไปพอสมควร ฟันของซานเทียนอูจึงหลุดกระเด็นออกมา ทท่านตบข้าทำไม เนื่องจากคุ้นเคยกับความโหดเหี้ยมของซานเทียนจิวมาตั้งแต่เด็ก ซานเทียนอูจึงไม่ได้เผยท่าทีเกรี้ยวกราด แต่มีสีหน้าโศกเศร้าแทน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยแท้ๆ อย่าไปยั่วยุรุ่นเยาว์ผู้นั้นอีก เป็นอันขาด ถึงแม้ว่าซานเทียนจิวจะไม่สบอารมณ์แค่ไหน แต่ซานเทียนอูก็ยังเป็นน้องชายของเขา ทำไมกัน ซานเทียนอูดวงตาเบิกกว้าง รุ่นเยาว์ผู้นั้นเป็นไปได้สูงว่าเขาจะเป็นผู้สืบทอดระดับราชานิรันดร์ ซานเทียนจิวกล่าวอธิบาย เพื่อที่น้องชายงี่เง่าของเขาผู้นี้จะไม่ได้สร้างปัญหาเพิ่ม ท่านพี่แน่ใจเหรอ ซานเทียนอูยังคงรู้สึกไม่ยินยอม คิดว่าข้าสายตาแย่เหมือนเจ้าหรือไง ซานเทียนจิวสบถอย่างไม่พอใจ เมื่อใดกันที่น้องชายไร้ค่าของเขาผู้นี้กล้าตั้งคำถามกับเขา หลังจากนี้อย่าได้ไปยุ่งเกี่ยวกับหมอนั่นอีกเป็นอันขาด ซานเทียนจิวจ้องมองหลิงฮั่นต่ออีกครู่หนึ่งก่อนจะหลับตาครุ่นคิด และตัดสินใจพาน้องชายของตนกลับไปยังอาณาเขตที่สาม ณ บริเวณที่นั่งของเชิงเฟิงหยุน บรรยากาศได้เปลี่ยนไปจากเดิมทันที ใครบางคนจงใจกระแอมและมองไปยังบั้นท้ายของเชิงเฟิงหยุน แน่นอนว่าเขาไม่ได้มีความสนใจในบั้นท้ายของเชิงเฟิงหยุน แต่กำลังเตือนไม่ให้อีกฝ่ายลืมการเดิมพัน ใบหน้าของเชิงเฟิงหยุนกลายเป็นมืดมน และใช้มือทั้งสองข้างคว้าจับที่พิงแขนของเก้าอี้เอาไว้แน่น ข้ากินอยู่แล้ว เชิงเฟิงหยุนกัดฟันแขน โดยที่เพิ่งนึกออกว่าการเดิมพันนี้ไม่ได้มีผลดีต่อเขาเลย ต่อให้เขาชนะการเดิมพัน เขาก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยแม้แต่น้อย การขอยอมแพ้อย่างกระทันหันของถังเฟิงทำให้หลิงฮันได้เข้าสู่การประลองรอบต่อไป และกลายเป็นที่จับตามองของใครหลายคน เมื่อหลิงฮันกับสตรีศักดิ์สิทธิ์ออกจากสถานที่จัดงานประลอง พวกเขาก็ต้องรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เพราะไม่เห็นสองพี่น้องซานเทียน น่าแปลก สองคนนั้นไปอยู่ที่ไหนกัน ไม่ใช่ว่าทั้งสองคนจะต้องมารอจัดการพวกเขาหรอกหรอ แน่นอนว่าหลิงฮั่นย่อมไม่รอให้ทั้งสองปรากฏตัว เขากับสตรีศักดิ์สิทธิ์มุ่งหน้ากลับไปยังที่พัก เพื่อรอการประลองอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ เมื่อทั้งสองคนกลับมาถึงที่พัก เขาก็พบว่ามีผู้คนมากมาย เรียงรายกันมาขอพบ คนเหล่านี้คือตัวแทนจากขุมอำนาจต่างๆ ที่ต้องการให้หลิงฮั่นเข้าร่วมกับพวกเขา ซึ่งขุมอำนาจที่ต้องการตัวเขาไม่ได้มีแค่ขุมอำนาจของเมืองวิถีโอสถเท่านั้น แต่ยังมีขุมอำนาจจากเมืองอื่นๆด้วย